รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื้อทองผสม วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยเก้า พระพิธีใหญ่ ในพิธีมีพระเถราจารย์เข้าร่วมปลกปลุกเสกมากถึง หนึ่งร้อยเก้า รูป อาทิเช่น หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หลวงปู่นาค วัดระฆัง หลวงพ่อทอง วัดจักรวรรดิ หลวงปู่เทียน วัดโบสถ์ หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี หลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงาม หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน พ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน หลวงพ่อเส่ง วัดกัลยา หลวงพ่อเล็ก วัดเขาดิน เป็นต้น และตามใบฝอยแจ้งว่า รูปที่ หนึ่งร้อยเก้า มาร่วมพิธีโดยญาณวิเศษ เพ่งอธิษฐานจิต โดยท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต วัดเทพศิรินทร์อีกด้วยค่ะ รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื้อทองผสม องค์นี้สวยสมบูรณ์ บูชาเด่นด้านเมตตามหานิยม มหาอำนาจ มีวาสนาบารมี มีโชคลาภโภคทรัพย์ ประสบความสำเร็จในด้านการงาน การเงิน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และบารมีของพระองค์ช่วยให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงดีมาก สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ